สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เกมดุดันห้ากระดานไม่ธรรมดานะครับ วันนี้แฟนคลับมหาเก้านะครับฉายามือเฉียบแผนคม ปรบมือต้อนรับผู้เล่นทั้งสองเลยครับ ครับขอบคุณมากครับ ก็ถือว่าวันนี้ นักสู้ฉายา มือเฉียบแผนคมจะเป็นอย่างไรครับ เล่นกัน ห้ากระดาน นะครับแบบแบบนั้น สาวมือเฉียบแผนคม จะเข้าฮอตแล้วครับแต่ว่าโดนฆ่า ให้โยนโยนให้กินแต่ว่าก็ไม่เกิดผลอะไร ไม่เกิดผลเสียหายอะไรมากนักนะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้เสียเปรียบนะโอ้แบบนี้ให้กินฟรีอย่างนี้ได้เปรียบแล้วครับ ถือว่าได้เปรียบแล้ว ขั้นเทพวางแผนผิด คิดว่าจะ นั่นแหละครับคู่ต่อสู้ไม่ได้เดินไปตามนั้นนะครับ เดินไปที่อื่นนั่นนะครับ มาเข้ากินก็กินก็ละตัวแล้วครับแต่หมากได้เปรียบอยู่ เพราะว่าได้กินฟรีแล้วนะครับ นะครับก็จะเข้าฮอต เข้าฮอตได้สองตัวยิ่ง นะฮะยิ่งจะไปไกลนะครับ ลูกเกมไปไกลแล้ว มาฆ่าอย่างนี้ก็ แลกค่าฮอตเลยครับหมากเหลือมากกว่านะครับ กระดานนี้ นักสู้ มือเฉียบ แผนคมนะครับก็ ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แล้วก็กำลังจะเป็นฝ่ายชนะในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ ค่าครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สอง ครับเกมดุดันครับไม่มีการชักช้าเสียเวลานะครับ นี่คือหมากฮอตขั้นเทพ โปรแกรมที่ไวๆหรือดุดันนะครับ นี่ครับ ผู้เล่นจะต้อง มีแผนหรือเฉียบคมเหมือนกันนะครับงั้นรับมือขั้นเทพไม่ได้ครับ อืมขั้นเทพพลาดอีกแล้วครับ ก็ปล่อยให้ นักสู้สาว เข้าฮอตได้อีกนะครับ เข้าฮอตได้ก็จะกินฟรีได้อีกนะครับนี่คือ ความได้เปรียบ นะครับเริ่มไล่กินฟรีนะครับ ไล่กินฟรีโอ้โหนะครับเลือกกินตามอัธยาศัยนะครับ อืมนะครับกิน ได้ตามอัธยาศัยจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะครับมาชมมาเชียร์การเล่นหมากฮอต กับโปรแกรมหมากฮอสขั้นเทพนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากแฟนคลับของมหาเก้านะครับสาวสวยท่านนี้นะครับเคยมาหลายครั้ง จนฝีมือ รุดหน้าไปเรื่อยๆนะครับ เกมนี้ชัดเจนมากนะครับดูสิครับ นี่ครับ ก็ไม่ได้ด่วนฆ่านะครับไม่ได้ด่วนฆ่า ปล่อยให้หมากฮอสขั้นเทพเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็จะ ถูกฆ่าโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าหมากเหลือน้อยกว่า เส้นเลยครับ ให้กินสองแต่ฆ่าฮอต ฆ่าฮอตหมากก็เหลือมากกว่า ก็เดินไปเพื่อสู่จุดหมายฮอตตัวที่สอง นี่ครับ กันเทพก็จะเดินไปเดินมาแค่นั้นนะครับทำอะไรไม่ได้ นี่ครับ นี่คือเกมที่ดุดันนะครับ นะครับไล่ปั๊บปั๊บปั๊บนะจะเข้าฮอตตัวที่สองแล้วนะครับ อืม ครับ สาว ถือว่า นอกจากสวยแล้วความสามารถของเธอเยอะนะครับ เป็นระดับนักธุรกิจ ท่านหนึ่งนะฮะในสำนักงาน เรียบร้อยแล้วครับกระดานนี้นะครับ ค่าฮอต ขึ้นนำสองศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สาม ดูนั้นครับเกมตลอดเกมนะครับไม่ได้หายใจอะไรมากนักนะครับ เป็นโปรแกรมพาเดินแบบนี้นะครับ แรกนะครับ กินสอง กับ โอ้โหนี่ฆ่าอีกนะครับโยนให้กิน นะฮะ ก็เรียกว่าทิ้งร่มให้กินนะครับ กินสอง โอ้โหนะให้กินฟรีอีก เรียบร้อยแล้วครับแบบนี้นะครับ กระดานที่สามนี้ก็คงจะเรียบร้อยนะครับให้กิน หมดไปแล้วครับหมากฮอสกันเทพ ขึ้นนำสามศูนย์ครับ กระดานที่สี่ อย่างไวๆนะครับวันนี้ใช้เวลาเพียงแปดนาทีเศษนะครับ ห้ากระดานนะครับแปดนาทีเศษถือว่าเดินไว เกมดุดันตามโปรแกรม เนี่ยครับ จัดการไปแล้วครับ ทำลายฐานหมากฮอสกันเทพ อืมแบบนี้หมากฮอสกันเทพก็ลืมตาอาปากไม่ได้แล้วครับ หลับหูหลับตาสู้ไปอย่างนั้นนะครับดูสิ กันเทพนะครับมันจะไปถึงไหนนะครับ สาวน้อยมหัศจรรย์หรือว่าผู้จัดการสาวนะครับก็ กำลังจะกินฟรี เลือกกิน อืมกินตัวนี้ก็ได้ครับ โอ้เข้าอย่างนี้ก็โดนข้าฮอตเรียบร้อยแล้วนะครับกระดานนี้ก็เรียบร้อยอีกนะครับ ขึ้นนำสี่ศูนย์ครับ มาชมกระดานที่ห้ากระดานสุดท้าย เกมดุดันอย่างนี้ได้ทุกตาแล้วนะครับสำหรับ สาว นะครับ สาวผู้บริหารนะครับระดับหัวหน้าโอ้กินสามอีกนะครับอันนี้กระดานที่ ห้ากระดานสุดท้ายนี้ก็เป็นของเธออีกแน่นอนแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับไม่มีที่ไปแล้ว ไม่มีที่ไปแน่ๆนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จบเกม ชนะขาดลอย ห้าศูนย์ ครับ ขอบคุณผู้จัดการสาวฉายามือเฉียบแผนคม ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ